ไปเก็บใบกะเพรากันจ้า ไปไปไป มาเด้อมาเด้อไปอยู่บ่ ไปกับมาเด้อ ไปไปไป ย่างก่อนที่เหรอ คันได้ไปกับบ่ถาเลยเนาะ โว้ย ท้องซองแรงซองไป กระทาแน่กว่า <laughs> แว่เฮ็ดหยังบัด ไปย่าง มา นี่ ใบกะเพราพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ได้รดน้ำมันเกิดฟื้นขึ้นมา นึกว่ามันสิตาย พอได้เก็บใส่อยู่กะเพรา ยายสิผัดกะเพราหมู มื้อแลง พู้น หน่วยอ่อนอัว หอมหอมพี่น้องกะเพราม่วง กะเพราปลอดสารจ้า ไปย่างย่าง แว่เฮ็ดหยังอยู่นี่ ไป ยังสิแว่อีกอยู่ อืม พู้นคันได้ไปก็บ่ท่า กูดุยกูดุยมาหันหัน แฮมบ่ท่าดอก พู้น เซาวือวือบ่บาด โอ้ยมาบ่ท่ามามานี่เมนูผัดถั่ว เหลือใส่ใบกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ ใบกะเพราที่เราไปเก็บมานั่นแหละ แล้วจ้ามาใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราโอ้ยลิ้นพัน ใส่ใบกะเพรากันเลยจ้าหอมๆเลย มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า กะเพราหมูใส่ถั่ว หอมบ่จ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ามากินนำกันเด้อจ้า